สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับฟิลลิปพิชิตการลงทุนนะคะ ประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ในส่วนของตลาดอนุพันธ์สัปดาห์นี้เนี่ยเราก็มองว่าแรงเก็งกำไรในเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนทั้งในฝั่งสหรัฐแล้วก็ของบ้านเราเองเนี่ยยังน่าจะเป็นแรงหนุนต่อการปรับขึ้นของดัชนี เซ็ต ห้าสิบ ของเราได้อยู่นะคะ โดยถ้ามองในส่วนของภาพรวมเศรษฐกิจของสหรัฐเองเนี่ยก็ทำให้มีความคาดหวังต่อผลประกอบการไตรมาสสองของหลายๆบริษัทนะคะว่าจะออกมาสดใสนะคะ ส่วนประเด็นในเรื่องของ ความขัดแย้งนะคะใน ยูเครนเองแล้วก็ในส่วนของอิสราเอลเนี่ยก็เข้ามาเป็นปัจจัยกดดันตลาดหุ้นทั่วโลกในช่วงปลายสัปดาห์ก่อนนะคะ แต่ว่าก็คงจะต้องจับตาดูสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิด ถ้าข้ามกลับมามองว่าเรื่องของผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนเนี่ยก็ตามดูกันต่อในส่วนของ บริษัทอื่นๆนะคะ หลังจากที่กลุ่มแบงก์เนี่ยก็ประกาศออกมาทยอยประกาศออกมาเนี่ยก็ดูแล้ว เห็นการฟื้นตัวค่อนข้างดีนะคะสำหรับ งบในเรื่องของไตรมาสสองเองเนี่ยแต่ว่าก็ทำให้มองว่าเรื่องของราคาที่ปรับตัวขึ้นมาตอบรับค่อนข้างมากในช่วงก่อนหน้านี้อาจจะเห็น Sell on Fact ออกมาได้เหมือนกันนะคะในสัปดาห์นี้ ส่วน Real Sector อื่นๆเนี่ยก็มองว่าน่าจะ ฟื้นตัวได้นะคะตามแนวโน้ม เศรษฐกิจในบ้านเรานะคะก็ยังทำให้มีความคาดหวังกันอยู่รวมถึงในเรื่องของเงินปันผลด้วยนะคะที่จะ มีการประกาศออกมา ก็อาจจะค่อนข้างหนาแน่นในช่วงเดือนสิงหามากกว่าแต่ก็ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเริ่มเก็งกำไรกันมาต่อเนื่องนะคะจาก ต้น เดือนนี้นะคะแล้วก็มองว่าถ้าดูในส่วนของ ประเด็นทางด้านการเมืองเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยในส่วนของ โรดแมปที่มีออกมาก็ยังคงน่าจะเป็นบวกต่อทิศทางการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนะคะ ความชัดเจนในเรื่องของการที่จะเริ่มมีการจัดตั้งในส่วนของสภานิติบัญญัติเองเรื่องของรัฐธรรมนูญชั่วคราวรวมถึงการจัดตั้งครม.ที่ คาดว่าจะมีขึ้นในช่วงเดือนกันยายนนี้เนี่ยก็ดูแล้ว ทำให้มองว่าอาจจะช่วยเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่างชาติให้กลับเข้ามาลงทุนมากขึ้นได้เหมือนกันขณะที่ในส่วนของงบประมาณปีห้าแปดเองวงเงินประมาณ สองจุดห้าเจ็ด ล้านล้านบาทเนี่ยก็มีการที่จะเตรียมเสนอ สนช.ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าดูแล้ว ในส่วนของนักลงทุนเองก็ยังรอดูความคืบหน้ามากกว่าว่าในส่วนของโครงการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยจะ มีความคืบหน้าหรือว่าจะมีโครงการอะไรเพิ่มเติมออกมาหรือเปล่า ขณะที่ประเด็นถ่วงส่วนหนึ่งเนี่ยก็มองว่าเรื่องของการปฏิรูปโครงสร้างราคาพลังงานที่คาดว่าทางคสช.จะพิจารณาแล้วเสร็จภายในสองสัปดาห์นับจากนี้เนี่ยอาจจะกลับมาเป็นประเด็นถ่วงต่อหุ้นกลุ่มพลังงานอยู่เหมือนกันหลังจากที่ กลุ่มสื่อสารเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปจากการที่ทางคสช.ประกาศให้ชะลอในเรื่องของการประมูล ในส่วนของคลื่นออกไปประมาณหนึ่งปีนะคะก็คงต้องจับตาความคืบหน้ากันต่อ แต่ว่าก็ดูแล้วเนี่ย ยังค่อนข้างจะคาดหวังกันเหมือนกันในเรื่องของเม็ดเงินลงทุนที่ยังไหลเข้ามาในตลาดหุ้นบ้านเรานะคะหลังจากที่ช่วงครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคมก็มียอดซื้อสุทธิของนักลงทุนต่างชาติในตลาดหุ้นมากกว่า หนึ่งจุดสองห้า หมื่นล้านบาทนะคะแม้ว่าถ้าดูในเรื่องของ current พี อี ของตัวเซ็ตเองเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างสูงนะคะอยู่ที่ประมาณ สิบแปดจุดห้า เท่าแล้ว มองว่าในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ มีโอกาสที่จะขยับขึ้นได้อยู่นะคะแต่ว่าความผันผวนก็ยังมีค่อนข้างมากนะคะโดย โอกาสลุ้นไปทดสอบ หนึ่งพันสี่สิบหก จุดนะคะถ้าความผันผวนระหว่างทางเองเนี่ยที่เกิดขึ้นยังไม่เห็นการหลุดของตัว เซ็ต ห้าสิบ ลงไปต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันสิบห้า จุด ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงมองว่าสามารถเข้าเปิดสถานะลองตัว Safety Index Future ใน Series U นะคะหรือว่า เอส ห้าศูนย์ ยู หนึ่งสี่ ได้ที่ระดับ หนึ่งพันยี่สิบ จุดหรือว่าต่ำกว่านั้นนะคะโดยตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุดระดับ ลงมาที่ระดับ หนึ่งพันสิบสอง จุดนะคะแล้วก็วางเป้าหมายทำกำไร สำหรับสถานะลองไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสี่สิบ จุด ส่วนถ้ามองในเรื่องของราคาสินค้าโภคภัณฑ์เองเนี่ยก็คงต้องบอกว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์เนี่ยมีแนวโน้มค่อนข้างมากที่จะ ยังคงฟื้นตัวต่อนะคะในสัปดาห์นี้หลังจากที่ ลงมาต่ำกว่าระดับหนึ่งร้อยเจ็ดเหรียญนะคะแต่ก็ยังไม่หลุดระดับหนึ่งร้อยหกเหรียญเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยล่าสุดในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในยูเครนเองแล้วก็ในส่วนของ ประเด็นในฉนวนกาซาเนี่ยกลับมาเป็นแรงหนุนต่อทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ให้พุ่งขึ้นมาเหนือระดับ หนึ่งร้อยแปด เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะ ล่าสุดเนี่ย หลังจากที่มีการคว่ำบาตรจากทาง อเมริกาแล้วก็ประเทศในแถบยุโรปต่อรัสเซียเพิ่มเติมนะคะ ก็มีเหตุในส่วนของเครื่องบินโดยสารของมาเลเซียแอร์ไลน์เนี่ยถูกยิงตกในแถบตะวันออกของ ยูเครน แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า สองร้อยเก้าสิบห้า คนเนี่ยก็ทำให้ ประเด็นในเรื่องของความขัดแย้งในยูเครนเนี่ย ดูมีความตึงเครียดมากขึ้น ก็ มองแล้วเนี่ยประเด็นดังกล่าวถ้ายังยืดเยื้ออยู่ในสัปดาห์นี้ก็คงจะยังเป็นบวกต่อราคาน้ำมันในช่วงสั้นๆนะคะ แต่ว่าถ้า ข้ามมาดูในฝั่งของอุปสงค์เองเนี่ยก็ยังถือว่ามีปัจจัยบวกจากในเรื่องของคาดการณ์ตัวเลขเศรษฐกิจ จากฝั่งสหรัฐแล้วก็จีนโดยเฉพาะตัวเลขในภาคการผลิตนะคะ โดยในส่วนของจีนเองเนี่ยมองว่าตัวเลข เอช เอส บี ซี Manufacturing พี เอ็ม ไอ ใน เดือนกรกฎาคมเนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะคะมาที่ระดับ ห้าสิบเอ็ด จุด ก็เพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าที่ระดับ ห้าสิบจุดเจ็ด จุด ก็จะเป็นการ ปรับตัวเพิ่มขึ้นของตัวเลขในภาคการผลิตเหนือระดับ ห้าสิบ จุดต่อเนื่องนะคะ ก็ ดูเป็นสัญญาณที่ดีนะคะ แล้วก็มองว่าอาจจะทำให้คาดหวังในเรื่องของการขยายตัวของอุปสงค์ จากประเทศผู้บริโภครายใหญ่อันดับหนึ่งแล้วก็สองอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐเองเนี่ยก็ยังมีแนวโน้มจะปรับตัวลดลงนะคะ หลังจากที่ รายงานจากสำนักงานพลังงานของสหรัฐเองเนี่ย สำหรับตัวเลขล่าสุดเนี่ยก็ยังปรับตัวร่วงลงไป เจ็ดจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ ก็มากกว่าที่คาดการณ์ ทั้งนี้เนี่ยก็มองว่าการกลับมาผลิตของโรงกลั่นน้ำมันในสหรัฐเองเอ่อที่สามารถผลิตได้เอ่อเกือบ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่น่าจะคงกดดันในเรื่องของตัวเลขสต็อกน้ำมัน แล้วก็เป็นประเด็นบวกต่อราคาน้ำมันในฝั่งสหรัฐ แล้วก็ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ต่อเนื่องนะคะ จึงมองว่าในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์สัปดาห์นี้เนี่ยก็ยังมีลุ้นที่จะ ฟื้นตัวขึ้นต่อนะคะ ไปทดสอบระดับ หนึ่งร้อยสิบจุดห้า ถึง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เหรียญ โดยการอ่อนตัวลงมาระหว่างทางเนี่ยก็ยังไม่น่าจะกลับลงไปต่ำกว่าระดับ หนึ่งร้อยเจ็ด เหรียญ จึงมองเป็นโอกาสในการเข้าไปเก็งกำไรในฝั่งรองตัว Brent Crude Oil Future นะคะ โดย เข้าเปิดลอง บี อาร์ คิว สิบสี่ ได้นะคะ โดย เป้าหมายทำกำไรเนี่ยก็มองที่ระดับ สามพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วก็ สามพั ห้าร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ ป้องกันความเสี่ยงโดยตัดขาดทุนจากจุดที่เข้าเปิดสถานะ สามสิบ บาท สำหรับสัปดาห์นี้จึงฝากเอาไว้ในส่วนของการลงทุนใน Safety Index Future แล้วก็ Brent Crude Oil Future แล้วกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะกับฟิลลิปพิชิตการลงทุนในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ